โปรสตรีทสวัสดีค่ะ อาการเบรกแข็งใน Mercedes-Benz เริ่มต้นจากมีไฟโชว์แบบในคลิปเลย ปัญหาคือไม่สามารถหยุดรถได้แบบปกติ เพราะว่ามันแข็งมากเหยียบไม่ลงต้องรีบเอารถเข้าข้างทาง เท่านั้นไม่พอเบรกยังมีเสียงคลื่นและสั่นด้วย อาการนี้เกิดจากความเสื่อมของเจ้า brake vacuum pump ปั๊มเบรกสุญญากาศ ซึ่งมีหน้าที่ช่วยเสริมแรงเบรกช่วยทำให้เบรกนุ่ม พอแกะออกมาก็พบใบพัดที่เป็นพลาสติกแตกละเอียดและนี่ก็คือความเสื่อมที่อาจเกิดขึ้นในรถเบนซ์หลาย ๆ รุ่น และที่ Pro Street ก็มีบริการเปลี่ยนทั้งของแท้มือสองและอะไหล่แท้ใหม่ด้วย และในคลิปคุณลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่แท้มือสองราคารวมเปลี่ยนอยู่ที่ 7,900 บาท ส่วนอะไหล่แท้ใหม่รวมเปลี่ยนอยู่ที่ 16,900 บาท ใช้เวลาเปลี่ยนเพียงแค่ 3 ชั่วโมง
หนึ่งสองสาม
กันอ่ะพร้อมกันอ่ะตัดกัน
มาได้เลย เปิดทุกวันตั้งแต่9โมงครึ่งถึง1ทุ่ม
มันไม่ได้อะ energy มันไม่ได้ มาได้เลย
มาได้เลยเปิดทุกวัน9โมงครึ่งถึง1 ทุ่ม